กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งอันได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอน มีความโดดเด่นทั้งในแง่ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิปัญญาด้านสุขภาพที่ควรอนุรักษ์และส่งเสริมให้เป็นความรู้ที่อยู่คู่ชุมชนต่อไป อีกทั้งในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งทั้งสี่จังหวัดเป็นพื้นที่ที่มีภูมิอากาศและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ให้แวะเวียนมาท่องเที่ยวทั้งในระยะสั้นและระยะยาวได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ด้วยปัจจัยดังกล่าว กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาทั้งสี่จังหวัดจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาต้นแบบชุมชนท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเครือข่ายกลุ่มภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ซึ่งในการดำเนินการตามโครงการได้มอบหมายให้ทางคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นที่ปรึกษาโครงการและพัฒนาต้นแบบชุมชนท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเครือข่ายกลุ่มภาคเหนือตอนบนหนึ่งทั้งสี่แห่งเพื่อสืบค้นจุดเด่นทางกายภาพภูมิปัญญาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่สอดคล้องกับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพรวมไปถึงการพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการจัดการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อให้ชุมชนสามารถบริหารจัดการตนเองได้อย่างยั่งยืน ในการดำเนินการคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ดำเนินการตั้งแต่ หนึ่ง การลงพื้นที่และการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนต้นแบบทั้งสี่ชุมชน เพื่อวิเคราะห์บริบทของชุมชนในด้านทุนทางสังคม ประเพณีและวัฒนธรรม ทุนทางธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และการท่องเที่ยว ทุนทางเศรษฐกิจ และทุนทางทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งในการลงพื้นที่พบว่าแต่ละชุมชนมีบริบทของชุมชนที่มีความน่าสนใจ และมีความโดดเด่นในแต่ละเรื่องที่ต่างกัน จึงได้กำหนดภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่แตกต่างกันตามแต่บริบทของชุมชน สอง การพัฒนาสินค้าและบริการต้นแบบของชุมชนทั้ง สี่ ชุมชน โดยในการพัฒนาต้นแบบในครั้งนี้ได้แบ่งการพัฒนาเป็น สี่ ด้าน ซึ่งคณะทำงานได้ลงพื้นที่รวบรวมข้อมูลค้นหาอัตลักษณ์ของชุมชน ด้านอาหาร เครื่องแต่งกาย บริการสุขภาพ และของที่ระลึก เพื่อพัฒนาต่อยอดให้เป็นจุดขายต้นแบบของชุมชน โดยยึดหลักความพอเพียง และใช้ทรัพยากรภายในชุมชนในการพัฒนา ซึ่งการดำเนินการคณะทำงานได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาในทุกภาคส่วน จนเกิดเป็นสินค้าและบริการต้นแบบของทั้ง สี่ ชุมชน ดังนี้ ด้านการแต่งกาย โดยส่วนใหญ่จะใช้ผ้าในพื้นถิ่นหรือชุมชนใกล้เคียงในการจัดเย็บ โดยคนในชุมชนเป็นผู้ตัดเย็บ และปักลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น ลายดอกกำปองของบ้านแม่กำปอง ลายฝักข้าวโพดของบ้านทากู ลายดอกเมี่ยงบ้านป่าเมี่ยง และลวดลายแบบกะเหรี่ยงของบ้านผาบ่อง โดยเน้นการย้อมสีธรรมชาติ ด้านอาหารสุขภาพ คณะวิจัยได้พัฒนาอาหารพื้นถิ่นที่มีความน่าสนใจ ถูกหลักโภชนาการ และเป็นเมนูสุขภาพที่สามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ตั้งแต่มื้อเช้า กลางวัน และมื้อเย็น โดยเน้นการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับหลักโภชนาการที่ถูกต้อง เหมาะสม ควบคู่กับการให้ความรู้เกี่ยวกับการปรุงที่ถูกสุขลักษณะ จนได้เป็นขันโตกสุขภาพของแต่ละชุมชน ด้านภูมิปัญญาสุขภาพ ได้รับความร่วมมือจากสมาพันธ์แพทย์แผนไทยล้านนา คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มาให้ความรู้ด้านการบริการสุขภาพ ผลิตภัณฑ์สุขภาพ และการดูแลสุขภาพทั้งแก่ตนเองและนักท่องเที่ยว โดยเน้นการนำทุนทางสังคมของแต่ละชุมชน มาพัฒนาต่อยอด รวมถึงเสริมเพิ่มเติมความรู้ให้สามารถบริการนักท่องเที่ยวได้อย่างถูกต้อง ซึ่งในแต่ละชุมชนจะมีบริการสุขภาพต้นแบบไว้คอยบริการ ด้านสินค้าของที่ระลึก คณะวิจัยได้ลงพื้นที่เพื่อร่วมกับชุมชนในการพัฒนาสินค้าที่ผลิตขึ้นในชุมชน ให้กลายเป็นสินค้าของที่ระลึกที่มีเอกลักษณ์ของชุมชน ซึ่งในการพัฒนาสามารถผลิตเป็นสินค้าต้นแบบที่ชุมชนสามารถผลิตและจำหน่ายเป็นของที่ระลึกแก่นักท่องเที่ยวได้ สาม การจัดอบรมให้ความรู้แก่ชุมชน โดยเป็นการอบรมให้กับแกนนำและสมาชิกชุมชน ทั้ง สี่ ชุมชน ที่จะเป็นคณะกรรมการชุมชนท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของแต่ละชุมชนต่อไป โดยเป้าประสงค์ของการอบรมมุ่งเน้นเพื่อให้ความรู้แก่ผู้นำและสมาชิกของชุมชนในด้านต่างๆ และเพื่อเป็นแนวทางให้ผู้นำได้บูรณาการความรู้ที่ได้รับการอบรมมาพัฒนาสร้างความยั่งยืนในการบริหารชุมชนท่องเที่ยวเชิงสุขภาพต่อไป โดยอาศัยหลักความสามัคคีและการมีส่วนร่วม สี่ การพัฒนาบริหารจัดการชุมชนและการพัฒนาสถานที่ต้นแบบ นอกจากการจัดการอบรมพัฒนาต้นแบบและความรู้ด้านต่างๆแล้ว คณะวิจัยยังได้ร่วมกับชุมชนในการวางแผนพัฒนาบริหารจัดการชุมชนและพัฒนาสถานที่ต้นแบบในแต่ละชุมชนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการต้อนรับทัวร์นำร่อง ซึ่งประกอบด้วยคณะสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติที่จะเดินทางมาเที่ยวในแต่ละชุมชนในปลายโครงการ อีกทั้งยังเป็นการสร้างต้นแบบทางกายภาพที่เหมาะสมแก่ชุมชนในด้านต่างๆ เช่น ความสะอาดของบ้านโฮมสเตย์ เส้นทางเดินทาง ข่วงชุมชน หรือศูนย์ประสานงานชุมชนที่มี พิพิธภัณฑ์บอกเล่าความเป็นมาของชุมชน การพัฒนาต้นแบบและเป็นสถานที่จำหน่ายของที่ระลึกเป็นต้น ห้า การจัดโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ในการดำเนินการในครั้งนี้ คณะวิจัยได้ร่วมกับชุมชนในการสำรวจทุนด้านการท่องเที่ยวและทรัพยากรท่องเที่ยวของชุมชน และสร้างเป็นโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ที่สอดประสานทั้งด้านการท่องเที่ยวและบริการด้านสุขภาพต่างๆ โดยสามารถจัดโปรแกรมที่มีทั้งกิจกรรมระยะสั้น หนึ่ง วัน และโปรแกรมท่องเที่ยวระยะยาว เพื่อเป็นแนวทางแก่ชุมชนในการให้บริการนักท่องเที่ยว ซึ่งในการจัดทำโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนี้ จะเป็นโปรแกรมต้นแบบ และจะใช้จริงสำหรับทัวร์นำร่องของสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติในทั้ง สี่ ชุมชน และจากการดำเนินการที่ผ่านมา แม้จะมีอุปสรรค ปัญหาระหว่างการดำเนินการบ้าง แต่อย่างไรก็ตาม คณะที่ปรึกษาก็สามารถดำเนินการตามวัตถุประสงค์ด้วยความร่วมมือของหลายฝ่าย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากชาวบ้านและผู้นำชุมชน ที่เป็นกลไกสำคัญที่จะให้ความร่วมมือและช่วยเหลือร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง จนทำให้โครงการสำเร็จลุล่วงได้ดี และจะเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้โครงการดำเนินต่อไปได้อย่างมั่นคง เชื่อว่าหากทุกฝ่ายให้ความร่วมมือ ร่วมแรง และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ชุมชนท่องเที่ยวเชิงสุขภาพทั้ง สี่ ชุมชนจะมีความยั่งยืนตลอดไป และจะเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นต่อไป